ถ้าได้ครบห้าล้านบาทแล้วมันก็จะปิดบัญชีนะครับ แต่เขามันก็คงจะไปไม่ถึงฝั่งอาจจะได้สักสองล้านกว่าคงจะแบ่งกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเออท้ายที่สุดแล้วนะครับเออจากที่อยากจะได้ทนายดีๆนะครับมาไว้ครอบครองเดี๋ยวนี้นะครับกลับกลับกลายเป็นบะหอยนอยจาไปแล้วนะครับ เออเห็นไหมล่ะนะครับทนายก็ไม่ใส่ใจก็แล้วแต่มึงมึงยื่นเรื่องมากูก็จะสู้อย่างนี้แหละครับไปนะครับเดี๋ยวก็ไปคนละทิศละทางนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับเขาเล่าว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นนะครับจะคืนสนองนะครับจากที่ทนายคนแรกทนายตั้มสิทธาเบี้ยบันเกิดนะครับเก่งสุดๆแล้วนะครับเห็นไหมเขาช่วยเต็มร้อยช่วยเต็มที่นะครับท้ายที่สุดก็นะครับดันเขาหนีไปนะครับจนถึงคิดว่านะครับจะมาหาทนายอนันต์อีกนะครับทนายอนันต์ก็หนีนะครับไม่เอานะครับเออไม่มีใครเอานะครับก็มีทนายแก่ๆมาเสนอตัวก็ไม่เอาเขานะครับท้ายที่สุดแล้วก็ไปได้ทนายนักการเมืองนะครับเออไปเจอทนายนักการเมืองนะครับพอมาถึงเวลานี้ทนายนักการเมืองก็ไปหาเสียงกันแจ้วเจ๊แจ้วนะครับนะเป็นนกแก้วนกขุนทองไปเอ้าสนุกกันไปนะครับจำเลยก็ขาดเสียที่พึ่งในงานนี้นะครับจะเอาอะไรไปได้นะครับนะก็ถึงนะครับไปจัดนะครับอ่าเขาเรียกว่าไปจัดนะบายสีนะครับทีนี้จัดเตรียมไปเลยบายสีนะครับอืม ลืมไปทนายนะครับทนายต้าติ้งโหน่งก็อยู่ไม่ได้นะครับอ่านะครับเพราะจำเลยทั้งสองไปสอนทนายต้าติ้งโหน่งเก่งกว่าอย่ามาเสือกนะครับอืม นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จัดบายสีสู่ขวัญแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะก็ก็คือถ้าไปครั้งนี้แล้ว ก็คงจะไม่ได้กลับมาแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าได้ไปนะครับ นะครับสมมุติว่าถ้าได้ไปแล้วก็คงไม่มีปัญญากลับมาแล้วนะครับมันก็ยาวไปเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับนะเออหลังจากกลีบเมฆฝนตกลงก็จะมุดลงในดินนะครับทีนี้นะครับพวกนี้ต้องตกนรกอเวจีนะครับทำกับเด็กนะครับอายุสามขวบนะครับนะให้อดตายนะครับเห็นไหมล่ะนะครับขาดข้าวขาดน้ำนะครับ อ่าเพชรในมือนะครับไม่เอาไปเอากวดนะครับนะนั่นแหละเขาเรียกว่าอ่าอ่า เพชรน้ำหนึ่งนะครับ เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งนะครับเห็นไหมล่ะเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่งแต่หาเสียงอยู่นะครับตอนนี้นะครับต้องรอกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วลุงมงคล ชาแนลนะครับก็จะขอลงไลฟ์ก่อนนะครับดึกดื่นค่อนคืนแล้วนะครับนะนะครับดึกดื่นค่อนคืนแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับโน้ยมาไม่ไม่ไม่พี่รถก็ตื่นเต้นอย่างนี้แหละนะนะครับเดี๋ยวนะก็เหยียบเมฆนะคะนะครับว่าอ่าอ่าอิ้วนะครับ อ่าแล้วนะครับเนาะแล้วก็ใกล้เวลามาแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับนะที่เข้ามาฟังกันจนดึกจนดื่น นะครับเกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับนะขอบคุณนะอ่าสำหรับอ่าเขาเรียกว่าสมาชิกช่องนะครับที่มีตัว เอส เขาเรียกว่าสมาชิกนะครับทุกๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับในช่องของลุงมงคลนะครับต้องเสียค่าสมัครด้วยนะนะครับเป็นสมาชิกนะครับอ่าสมาชิกก็มีสามระดับนะครับระดับหนึ่งก็ห้าสิบบาทระดับสองร้อยห้าสิบระดับสาม สามร้อยบาทนะครับนะเขาเรียกว่าเออสมาชิกนะครับช่องลุงมงคลหาข่าวดีจัด นะครับ แม่วิไลนี่สามร้อยนะครับ <laughs> ว่า ประธานรถก็สามร้อยนะครับนะเขาเรียกว่า วี ไอ พี Go นะครับนะที่ YouTube เขาตั้งไว้ให้ วี ไอ พี Go นะครับนะนะครับสามร้อยนะครับแม่วิไลก็สามร้อยนะครับ ลูกสาวแม่วิไลก็สามร้อยนะครับนะคุณแม่วิไลเป็นหวัดนะครับหนักมากเพราะว่าตอนนี้นะครับเกสรดอกไม้ลงหนักเลยนะครับโอ้นะครับใช่ครับ นะได้ข่าวเหมือนกันนะครับได้ข่าวนะครับได้ข่าวเหมือนกันว่าช่วงนี้อเมริกานะครับมันเป็นลักษณะฤดูไป เขาเรียกว่าฤดูอะไรนะ แม่วิไลเป็นฤดู เขาเรียกว่าใบใบไม้ผลิหรือเปล่าเลยครับนะ น่าจะใช่นะครับ <coughs> เห็นมันออกข่าวอยู่นะครับนะอ่าพี่บูดูลิเวอร์พูลนะครับนะอย่ามาบอกรถนอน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 นะครับ อ่าแค่ท่านแลมบ้า มาโกกอก็ก็งานเข้าแล้วนะครับเออนะครับใช่นะครับแลมบ้านะครับมาโกกอกแล้วก็งานเข้าแล้วนะครับ เอออย่ามาบอกรอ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 ค่ะนะครับอืม นะครับสำหรับคลิปนี้เราลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดีครับ